สวัสดีพี่น้อง มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว เข้าป่า ฤดูเก็บของป่ามาแล้วพี่น้อง ของกินธรรมชาติ ของกินตามฤดูกาลเนาะ มาเก็บอีกแล้ว กระเทียมป่า ที่เยอรมัน ป๊าด พี่น้องเอ๋ย ฮอยอันเขาเจ้ามาตัด หม่องนี้หม่องอันใกล้ๆ ทางจอด หม่องจอดรถพี่น้อง หม่องจอดรถ ผู้ใดก็มาเยี่ยวนี่ล่ะ อันนี้เขาเจ้าตัดไปขาย เบิ่งทรงเห็นร้านอันตุรกีเขาเจ้าขายอยู่ ขายเป็นกำเป็นมัดอยู่ นี่เขาเจ้ามาตัดล่าวล่าวล่าวเอานี่ไปขาย เบิ่งทรง เห็นอยู่ร้านเขาเจ้าอยู่ โอ้ย ว่าสิมาถ่ายสู่เบิ่งซื่อๆ นี่ล่ะ กระเทียมป่าตัวผู้ พี่น้องมาเบิ่งนำกัน นี่เบิ่งแหน่ งามงาม กะส่ำผักแป้นนั่นล่ะ ใบใหญ่กว่าผักแป้นหน่อยหนึ่งอยู่ งามงาม พุ้น โอ้ย ออกดอกแล้วก็มี หอยหวานพี่น้อง ยืนงงในดงกระเทียมจริงๆ ล่ะพี่น้องเอ้ย งามคัก พี่น้อง มันขึ้นเต็มที่แล้วตอนนี้ ดอกก็กำลังสิโผล่ เต็มเป็นหมดท้องร่องนี่ พี่น้องเอ๋ย ข้อยสิเก็บจั่งใดล่ะบัดเทื่อนี้ หลายคักหลายแน่ ก็สิเก็บ เลือกเก็บตั้งแต่ต้นมันงามๆ นั่นตั๊ว เก็บ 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 มา มา มาเก็บพี่น้อง งามคัก เบิ่งแหน่ เบี้ยเล็กเบี้ยน้อยก็ขึ้นแซวสะ สะออนสะออน มา มา มาเก็บ มาเนี่ย โอ้ย ใบใหญ่คัก มานี่ได้เก็บเป็นใบเป็นใบเอาเด้อบาดเทื่อนี้ โอ้ มา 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 มาซอยกันเก็บพี่น้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือเด้ ย้าน พืชสงวนเนาะ อยู่ไกลหนทางพร้อม โอ้ย เอ้า กะต่าคว่ำ กะต่าคว่ำพี่น้อง ต้นนั้นก็งาม ต้นนี้ก็งาม จักสิเอาหม่องใด โอ้ย พุ้น อวบ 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 สะออนคัก โอ้ย บ่มีความสิเว้าพี่น้อง สะออนกับการเก็บ มันหลาย มันงาม ของธรรมชาติ ธรรมชาติให้มา มึงไง โอ้ย เลือกต้นใดล่ะ ของอยู่ของกินตามธรรมชาติ โอ้ย แดดออกแล้วพี่น้อง นะ หม่องแดดส่องส่องนี่ล่ะ งามบ่ โอ้ย สุดยอด ให้เบิ่งชัดๆงามๆนี่พี่น้องเบิ่งแหน่ โอ้ คักๆๆ เบิ่งแหน่ ก่อนนี่ คักบ่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาชมกระเทียมป่าคือเก่าพี่น้อง ของกินตามฤดูกาลเนาะ มาก็เก็บพอไปอยู่ไปกินนี่ละ เมือบาดนี้พอดีล่ะ อากาศก็ดีๆ บาดแดดบาดครึ้มเนาะพี่น้อง อยู่ดีมีแฮงสู่คู่สู่คนเด้อ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามชม อยู่ดีมีแฮง